กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG นะก็วันนี้อยู่ในเกม Garbage นะครับนะก็ค่ายมวยนะครับนะข้างถนนของเราอีกแล้วนะครับนะข้างถนนข้างถังขยะด้วยนะครับตอนนี้ หลังจาก part ที่แล้วที่เราน่าจะตายไปรอบนึง <laughs> ตายไปนะครับแบบเผลอเลยนิดหน่อยนะครับเรียกว่าระเบิดยกค่ายเลยนะครับนะ ก็นะครับไปโหลด save มาใหม่นะครับนะแล้วก็เล่นสักพักหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วง-60 องศาแล้วก็อัปเกรดค่ายแล้วก็เดินเนื้อเรื่องแล้วนะครับก็คือไปซัดกับคนที่ใต้สะพานนะครับ Under the Bridge นะครับน่าจะเป็น ชื่อสถานที่นะครับนะตอนกลางวันนะครับตอนคืนยังไม่ได้ไปนะ ก็ ทำให้เราได้อัปเกรด ที่พักใหม่ของคุณน้องชายนะครับว่าเคนชิขึ้นมานะครับแล้วก็มีกระถางต้นไม้แต่ว่าเราจะปลูกได้ตอนที่ไม่ใช่ฤดูหนาวจัดๆนะครับเพราะว่ามันไม่โต ถ้าเราจะทำมันก็ต้องทำที่ ทอชนะครับเพื่อที่จะจุดไฟทำให้พืชเราได้ความอบอุ่นไม่หนาวไม่แข็งตายนั่นเองแต่ว่าผมจะไม่ปลูกตอนนี้นะครับทำไว้ก่อนแหละนะแต่จะไม่ปลูกเพราะว่าเรามีเมล็ดเยอะแยะมากเลยทั้ง turnip seed ใช่ไหม แคมเบลเดอร์ใช่ไหมหรือผักกาดนะ กะหล่ำผักกาดกลมๆผมแยกผักกาดกับกะหล่ำไม่ค่อยเก่งเลย กลมผักกาด ใช่ไหมวะผักกาดขาว มันต้องเป็นต้นตรงตังกะหล่ำปีโอ้ ชิบหายแยกผักไม่ออก tomato นะครับนะ potato นะครับเราสามารถเอามาปลูกได้เรา ต้องหาดอกมี quest ดอกเดซี่ด้วยเอาไปให้นะครับนะ quest หารถเข็นหาแหวน ที่รับมาด้วยนะครับนะนี่ใช่ไหมหาแหวนของภรรยาแล้วก็หารถเข็นนะครับก็ไปแก๊งใต้สะพานมันจะมี2แก๊งนะครับแก๊งอยากได้รถเข็นเอาไปเล่น ไป Power of the Rider อะไรของมันน่ะนะครับนะแล้วก็กับ คนที่มันต้องการใช้รถเข็นจริงๆนะครับนะที่โดนขโมยไปแล้วเอาไปเล่นยกล้อเล่น อะไรประมาณนั้นนะกับคนที่ใช้จริงๆกูต้องใช้เพื่อไปขอทำมาหากินน่ะ กับอีกคนหนึ่งเอาไปเล่นน่ะนะครับนะผมก็เลยเลือกช่วยคนที่เอาที่มันใช้ทำมาหากินไม่ได้เอาไปเล่นซีซัวเหมือนอันนั้นนะ ถึงเราจะอยู่ข้างถังขยะก็ไม่แปลว่าเราต้องเป็นขโมยขโจรนี่นะ โอเคคนน้องตัวนี้นอนพักแรงคนพี่สามารถหาตังค์ได้นะครับก็คือไปขอทานได้หรือไม่ก็ซ้อมแต่ผมว่าน่าจะซ้อมให้เวล10ใช่ไหม มันต้องเวล10ถึงจะปลดล็อกนะครับตัวนี้มันสายแท้งอะนะ ผมจะปลดเอ็น สายอะไรนะ agility สักหน่อย สักเวล2เวล จริงๆเราสามารถไปจ้างครูฝึกได้นะครับนะน่าจะปลดสายพิเศษนะมันจะมีสายพิเศษอยู่ที่มันยังต้องปลดล็อกอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมเช็ค agility ก่อน tier 2เอ้ย agility จะมีท่า reverse kick นะครับ double attack นะครับ โอกาส2 5เซนก็คือใช้กด energy ครั้งเดียวแต่ได้ 2 ครั้ง อันนี้น่าสนใจนะ แล้วก็มี dodge นะครับมา Wizard Pass Character น่าจะทนหนาวใช่ไหม ไม่ใช่เด็กอันนี้มันน่าจะ strength ถ้า strength มากกว่า agility character gen 15% more strength EXP ถ้า agility level strength level น้อยกว่า agility นะครับนะ แต่ไม่ต้องการ character hydrogen drop ลดลง 20 เซนอันนี้ก็จะทำให้ค่า น้ำความสะอาดในร่างกายครับลดลงนะครับนะ ไอ EXP เนี่ยไม่สำคัญหรอกครับ ส่วนใหญ่ๆนะไม่สำคัญนะครับ จะสำคัญก็พวก stat ที่เกี่ยวกับร่างกายเนี่ยอันนี้ค่อนข้างสำคัญมากกว่าพวกประสบการณ์นะครับนะอะไรประมาณนั้น คือ ถ้าต่อสู้กับทักษะต่อสู้พลังโจมตีต่อสู้อะไรก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ในกรณีต่อสู้แต่ถ้าจะทำให้ตัวละครรอดเกมนี้นอกจากทำให้ตัวละครแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะครับต้องทำให้ตัวละครรอดตายด้วยนะ มันคือ Survivor ด้วยนะครับนะSurvivor นะครับ ถ้าผมเล่นโหมด hard ก็คือ save นี้โดนลบไปแล้วล่ะ ตายตั้งแต่ part ที่ save โดนลบไปแล้วนะครับนะ แต่อันนี้เล่น normal ก็ยังพอโหลดได้นะครับนะ ก็เอาเนื้อเรื่องนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาสนุก จริงๆเนื้อเรื่องก็ไม่มีอะไรก็คน เราต้องเป็น ต้องเฟ้นหานักสู้เพื่อกอบกู้และรวบรวม เมืองให้เป็นปึกแผ่นในไม่ใช่เมืองคนปกติแล้วก็คือคน ข้างถนนนะจรจัดอะไรประมาณนั้นให้เป็นปึกแผ่น ก็ไม่เข้าใจว่าต้องปึกแผ่นในปกติก็ทำมาหากินคนละเขตกันหรือเปล่าวะ <laughs> โอเคคร่าวๆนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ฝึกนะครับว่าก็ ตอนนี้ยังไม่มีอีเวนต์อะไรมาก อันนี้ผมก็ไม่ลงแล้ว แต่หลังๆอาจจะต้องลงหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวทรัพยากรไม่พอ มันเป็นแหล่งเดียวที่ทำให้ได้ทรัพยากรครับ นอกจาก quest นะ แต่ quest มันได้แล้วหมดไปไง คนน้องชาย ไปฝึกต่อยมวย คนพี่ชายขอเช็คสภาพนะครับนะ ไปนอนก่อนก็ได้ มันยังไม่มี status ที่บอกว่าอุณหภูมิเราต้องเท่านี้เท่านี้ โอเค level up แล้ว skill ทักษะเพิ่มขึ้นมา1 หมัดนะครับซับซิปอะไรสวิฟใช่ไหมสวิฟ ผมอาจจะอ่านผิดนั่นแหละ นะครับโอกาส 30-60% combo random นะครับ skill ใช้ครึ่งหนึ่ง Energy Another skill อื่นจะ cooldown ใช่ไหม ทำให้ skill อื่น cooldown ก็อันนี้อาจจะต่อยได้เยอะขึ้นแต่แค่ Energy ใช้ครึ่งหนึ่งแต่ skill อื่นจะ cooldown ใช่ไหมมาทำให้ skill อื่น cooldown มันต้องมีผลเสียแหละครับนะ ข้อมันมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับนะ ถ้าขึ้นอันนี้ก็คือ Gen Attack Speed ผมเอาสายหมัดแล้วกัน คนน้อยเป็นสายหมัด นะครับแล้วเดี๋ยวพอเวล4ก็ค่อยอัพเป็น Elbow Uppercut นะครับใช้ Energy on 15% ถึง 20% ทำให้สิทธิสถานะไม่ใช่เด็ก 10-15% ไม่ใช้ Energy นะครับ Elbow ถ้า up Elbow Uppercut เนี่ยมันจะไม่ใช้ Energy แต่ว่าโอกาสติดแค่ 15-40% นะครับนะขึ้นอยู่กับ level มั้ง based on level สูงสุดก็คง 40% นะครับขึ้นอยู่กับ level นะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติด bleeding นะครับนะ 15% ถึง 50% ขึ้นอยู่กับ level นะครับนะประมาณนั้น ก็ดี นี่ก็ศอกมาแตกนะครับเลือดออกนะครับแอนตาซินไม่จ่ายนะครับเพราะไม่ได้สนับสนุน <laughs> ว่าไปนั่น ตอนนี้ก็สภาพนะครับอากาศ ไม่อบอุ่นเอาซะเลย แล้วก็หิวกันด้วยนะครับนะ ผมก็จะทำการเผาขยะนะครับให้คนน้องก่อนไปนอน เอ๊ะมันควรไปนอนก่อนเปล่าวะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคนพี่เฝ้ายามคนน้อง ไอ้คนน้องเฝ้ายาม คนพี่นอน พออุณหภูมิดีคนน้อง นอน คนพี่มาเฝ้ายาม อีกสักพักเดี๋ยวค่อยไปขอทาน สุขภาพการกินก็ ตอนนี้ทั้งคู่ ก็60ใช่ไหม37มีคนน้องเริ่มหิว ตอนนี้มันยังมืดอยู่ไงไม่ใช่เช้าเช้ายังพอไปซื้อฮอทดอกได้ จริงผมแวะตอนกลางคืนตอนนี้ตอนคืนลองแวะไปไอ้นี่ดูณยามค่ำคืนใต้สะพาน under the bridge นะ ครับ
Looks like all the street creatures are asleep. Let's wake 'em up.
อันนี้คือตอนคืน นะ
Let's pee in his
ช่วงเวลาหลับนอนนะครับ ในมูดกลางวันก็จะอินแบบหนึ่งไอ้แก๊งนอน โอเคอุ้ยรูทได้เสื้อสวย อะไรครับเนี่ยเมดนะครับแล ใช้คราฟสูตรนะครับโอกาส 50 โบนัส Active Speed Make to โอ้ยทำให้ฟีดด้วยอ่ะไอ้เหี้ยมันมีเอฟเฟกต์ฟีดด้วย <laughs> น้ำแข็งเหรอ เอาไว้คราฟอาวุธไม่มีคราฟอาวุธกันด้วยเหรอวะตีบวกอาวุธที่ไหนอ๋อนี่ไง ไอ้ พิปปิน อยากจ้างฉันไปที่บ้านไหม นะใช้5เหรียญในการจ้างฉันนะพวกนะครับเนี่ยมันก็จะมีพวกนี้มาจ้างผมคิดว่าน่าจะมีHigh C Stamina Trainer อันนี้ก็เป็นเทรนเนอร์สาย Stamina นะครับเนี่ย อะไรประมาณนั้นนะครับนะ จริงๆมันมีตั้งแต่ไอ้ด่านแรกป่ะ Auto Machine อ๋อไม่ใช่ ด่านนี้เลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันแรกของต้องด่านนี้ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ใช่อันนี้มันแรกด่านไหนวะ Market ด่านไหนนะที่มันมี อ๋อไม่ใช่ดิ ผมจำไม่ได้ว่าด่านไหนอะที่เป็นสนามกีฬา เอ้ยมันต้องตอนกลางวันมันต้องตอนกลางวันตอนนี้มันตอนคืนไม่เจอมันจะมีคนที่ เขาเรียกว่าไงนะ ครูมวยครูมวยผมเรียกครูมวยแล้วกัน <laughs> ได้เข้าใจง่ายๆดี โอเคเดี๋ยวผมดูคุณพี่ คนน้องมัน agility แล้วคุณพี่เอา strength ไปกัน กลางวันละ จุดไฟเข้าไป ก่อนนอนไปไอ้ผิงไฟก่อน เพราะจริงๆควรจะเร่งเวลาหน่อยนะปื๊ด คนน้องเหลือ31ระหว่างนี้ขอว่าไป ซื้อฮอทดอกก่อน 2.5 นะครับนะ โอเค แล้วขอเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปแวะดูครูมวยเนี่ยคนนี้ จ้างเขา5แต้มนะครับ Agility Trainer นะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บตังค์ก่อนตังค์ไม่มี เอาไปคนน้องกินข้าว คนพี่นอนหลับ เตรียมร่างกายให้พร้อม เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะผมขอดูเช็ค โอเคอัพไป อัพก็อัพไป โอเคอาบน้ำน้ำหมดอีก อาบเสร็จมันก็มาซ้อมต่อสิวะ โอเค โอเค อุณหภูมิไม่โหดแล้ว เราสามารถลงอันนี้ได้ แต่ ผมไม่ได้เตรียมตัวมาที่จะลง ผมข้ามไปแล้วกัน ตอนนี้อุณหภูมิไม่โหดแล้วครับนะ โอเค ไปนอน นอนจ้า คนพี่ออกมาซ้อมต่อ ซึ่งเวลมันยังไม่ขึ้นนะครับนะ จะเร่ง speed แต่ตอนนี้ช่วงซ้อมนะครับ ช่วงซ้อม กับหิวข้าว คนน้องก็หิว 40% อยู่ไม่เป็นไร อุณหภูมิ ใคร up โอเค สวย คนน้อง up เวลสาย Attack ของเรา Attacker มีแต้ม point ประมาณ 2 แต้ม จะ up uppercut เลยก็ได้นะครับนะ ซึ่งเอาเลย รออะไรล่ะ แล้วเราก็ติดตั้งไปนะครับ มีท่าศอก โอเค มืดอีกแล้ว คนพี่มา ดู stat ก่อน ซ้อม ซ้อมกลางวัน ซ้อม ซ้อมกันไป คนพี่ยกอีกทีหนึ่งน่าจะโอเค คนน้องก็ต้อง โอ้โห อีกหลาย อีก 2-3 รอบอะ ตอนนี้อุณหภูมิตกครับ โอเค เบรกก่อน คนพี่ up skill แล้ว ใส่ strength นะครับนะ My Break โอกาส 10% ที่ stun นะครับนะ อันนี้ up แล้ว Weaken Damage Gen Bonus Damage All Damage Skill ทั้งหมดเลยนะครับ Damage Bonus จะ sum up to the ตามรอบ Low number Low รอบ Low num จำนวนใช่ไหม รอบที่น้อยอ่ะ หรือว่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความหมายมันงงๆคลุมเครือแต่มันอัพมันน่าจะดีอ่ะ มันเป็น passive อะครับ มันเป็น passive หลังจากนี้ก็ตอบไม่ได้แล้วก็อันนี้เทรบัตนะ never focusing tank นะครับ and tank in the lane ไม่ switch focus ใช่ไหม never switch to focus ก็คือตัวน่าจะเป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่าไงฮะ โจมตีแค่แท้งอย่างเดียวใช่ไหมผมเรียกว่าอย่างนั้นนะมั้ง แล้วก็จะไม่สวิตช์ ไปตัวอื่นครับ คือดึงแท้งอะเทรด หมายถึง เหมือนท้อนอะมั้งนะ แต่ว่าอาจจะดึงแค่แท้งนะครับเล็งเป้าที่แท้งซะมากกว่า นะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าผมเอาอันนี้ไหม second ก็คือมีโอกาสที่ เมื่อ low energy นะครับ critical damage to critical damage จะเพิ่ม energy ใช่ไหม Instead หมายถึง50 50แต่มันจะมีคิดข้อไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ดี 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 ดีหมด แต่นี้ไม่ใช้2แต้มไหมผมมีทั้ง3แต้มเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนี่หว่า งั้นผมอัพนี้ไปกันเลิน1อ่ะ อัพนี้ไป โอเค คนพี่ level up แล้วไปนอน เดี๋ยวเราผมรอบหน้าดำเนินเนื้อเรื่อง ก่อนนอน เผากระดาษก่อนแล้วกัน ไปอุณหภูมิก่อนก็ได้ สตีนยังคงไม่มาอีก1วันใช่ไหม ส่วนคนน้อง agility ก็ต้องรออีก1ขั้น ว่างๆก็ ไปสุมไฟกับพี่ชายเองด้วยไป อย่างน้อยๆเดี๋ยว อยากยกก็ยกไปย้ายนอนกันทีเดียว โอเค นอนพร้อมๆกันเลย มันจะได้เขาเรียกว่าไงนะ ทำไองานไปพร้อมกัน โอเค อีก20 60กว่าชั่วโมง ถ้าผมไปซัด quest แล้วกลับมามันจะ ทันพักป่าวะ ไป 3-2 มารอบที่2พี่ชายและน้องชาย มา3-2เอาล่ะ เดี๋ยวพี่แทงเองน้องหัวให้ไว รับ damage stun เก็บไปหนึ่ง น้องเตะนะครับ พี่ชาย block damage พากไม่ทัน ไม่รู้มั่วกันเหลือเกิน โอเค พี่ชายเก็บไป2โอ้น้องถีบยันเรียบร้อย มอนยันหลับ ได้รถเข็นมาแล้ว แล้วก็ได้ถุงมือตริงโกฟนะครับ โอกาส Attack Speed นะครับ แล้วก็สตันนะครับ และได้กล้วยมา เอาไว้ทำอะไรวะ Banana Skip <laughs> รถเข็น quest นะครับ เดี๋ยวส่งให้รถเข็นด้วย โอเค แล้วก็ได้อาหารมา เรียบร้อยนะครับนะ เดี๋ยวแม่งเจ็บกันทั้งคู่เลย อีก10เราต้องไปหาแหวนใช่ไหม อันนี้น่าเป็นเจ้าถิ่นใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราอาจจะต้องสู้กับเขานะครับ เพราะเขาอยากได้รถเข็นเหมือนกัน น่าเป็นบอสใหญ่ แต่กลับบ้าน ไปนอนก่อน โอเค ยังนอนอยู่ กับอีก14ชั่วโมงก่อนที่จะไฟพักให้เต็มอิ่ม นอนให้หายเจ็บ โอเค ไอ้น้อง ลงครัว ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำ ซุปออกมาแบบไหนอ่ะ2อันป่ะ โอเคมันน่าจะทำอันที่สูงสุดนะมั้งผมคิดว่า โอเคทำกับข้าวให้พี่ชายหน่อยเดี๋ยวพี่ชาย พี่ชายไปขอทานคนน้องทำกับข้าวทำงานเป็นทีมเฮ้ยมีตัง5แล้วมีจ้างครูมวยแล้ว โอเคมีตังจ้างครูมวยแล้วกับอีก9ชั่วโมง เดี๋ยวไอ้น้องปรุงกับข้าวมันแรงมันลดด้วยเหรอเนี่ย8ชั่วโมงกับข้าวเสร็จก่อนเปล่าวะ หรือว่า โอเคหยุดเวลาก่อน เสร็จแล้วมึงกินเสร็จแล้วมึงนอนนะไอ้หนู กินแล้วนอนนะ กินแล้วนอน กินแล้วนอน ไม่นอนอ่ะ นอนสักหน่อยให้แรงมันเต็มหน่อยเดี๋ยวพี่ชายขอทานเอง ไอ้นี่ขนาดกินไปแล้วยังหิวอยู่เนี่ย 50% พี่ชายมัน49สงสัยมันต่ำกว่า50นะมันแจ้งเตือน เผาก่อนแล้วกัน โอเคเผาไว้ก่อนอีก2ชั่วโมงเราจะโดนเลทแล้ว อย่างนี้เติมอุณหภูมิพี่ชายอุณหภูมิเกิน50อยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยแต่อุณหภูมิเริ่มลดแล้วนะครับนะเริ่มลดแล้ว โอ้มันไฟกันรัวๆเลย โอเค invasion เอ้ยผมลืมติดอุปกรณ์ให้คุณน้อง คุณน้องมีเสื้อใส่จะโดนปล้นไหมเนี่ย น่าจะไหวอยู่มั้ง มาเดี๋ยวพี่แทงให้เองน้อง ตีให้ตายก็พอ28 23แทงรับงาน ถอนมา ชกเข้าไปพี่รับ damage พี่เหลือ17 stun ไป1ถีบล่วงไป1มาพี่รับ2 damage น้องถีบเข้าไป5 damage พี่ต่อยไป12 damage น้องศอกกลับติด stun ถีบคู่ <laughs> ถีบครับถีบทั้งสองคนพร้อมกันเลยเว้ยเท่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  โอเควันนี้ผมเริ่มรุ่งแล้ว ขอดูที่อุปกรณ์ก่อนนะครับนะอันนี้ชุดสูท อันนี้ชุดนอกจากป้องกันการบาดเจ็บ 5% ใช่ไหม หลีกเลี่ยงใช่ไหมผมว่าน่าจะหลีกเลี่ยงเพิ่มความอบอุ่นให้ด้วย นะครับมีถุงมือแบบเดียวกัน เห็นน้องชาย มีกางเกงครับใส่เสื้อก่อนนะครับใส่ถุงมือ แต่งตัวดูดีหน่อยเว้ยไม่ต้องแก้ผ้ากันของพี่มันเป็นชุดเอี้ยมใช่ไหม ใส่แล้วมัน ไม่รู้ว่าใส่เกราะได้เปล่า อันนี้แหละผมสงสัย เอาชิบหายเผลอกดไป แย่ละ เพิ่มโบนัส Attack Speed Make ทำให้ Full Freeze 3 ครั้ง Faster ชิบหายเผลอไปกดใช้นะครับนะอาจจะเป็น buff แหละยา buff นะครับนะแต่ว่ามันอยู่ถาวรไหมมันอยู่ถาวรก็ดีแต่ถ้ามันไม่อยู่ถาวรมันก็คือใช้แล้วทิ้งไป นั่นเองนะครับนะ ไปนอน 3 ชั่วโมงนี้เดี๋ยวผมต่อปิดท้ายด้วยการลงแกนไอติ๊บ แกนขยะเอ้ยโอเคตกใจนึกว่าวิ่งไปไหน โอเค ไปอุ่มร่างกายหน่อย โอเคมาพี่น้องลง วันนี้เราต้องการสิ่งที่เราต้องการคือกระดาษนะครับนะเพราะว่ากระดาษเราหมดแล้วเอาไปเผาไฟ ศัตรูมีทักษะ Agility 5โอ้ทั้งคู่เลยนี่หว่า สายเร็วทั้งคู่เลยนะครับนะ เดี๋ยวพี่รับ damage เองน้องก็ตีให้ไว โอ้โหโดนโดนรัวๆ โอ้โหนัว stun ไปหนึ่ง21นี่ stun อีกเรียบร้อยสบายชิวๆโอ้โหความเป็นแชมป์มาแล้วนะครับนะ เรียกว่าสบายๆนะครับนะคู่พี่น้อง คู่หู นะครับว่า The Brother นะครับนะยิ่งใหญ่นะครับนะ ก็มีตังนะครับตอนนี้มีตังร่ำรวย ทรัพยากรเพิ่มพูน น้ำไม่มีอาบ แย่ละ ผมเติมนี่ก่อน เดี๋ยวมันต้องอาบน้ำใช่ไหม โอเค มันต้องไปนี่อาบน้ำ เพราะว่า คนน้อง ขอทานไป ถ้าไม่ซ้อมก็ขอทาน หรือต้องซ้อมนี่นะ เอ้ยผมกดผิดตลอดเลย คนพี่ จะอัพ strength อย่างเดียวไม่ได้ แต่ strength ก็ได้ เป็นสาย strength กับไอ้นี่ก็ได้ agility ไม่ต้องมีก็ได้ คนน้องได้ตังค์มาแล้วไปฝึก agility โอเคจบนะครับนะผมว่า part นี้ก็คงประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะเดี๋ยวก็ใกล้จะ ไอ้นี่แล้วนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเดี๋ยวลากันไปตรงนี้เลยกันนะครับนะก็ สำหรับ Garbage ใน part ที่6นะครับก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งนะก็ถึงเวลาสมควรครับกับผมช่างจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ชื่นชอบกด like subscribe หน่อยครับเรียงมือสุภาพครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดปิดปากหมูครับเวลาไปไหนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับแล้วก็ฝุ่นก็เยอะด้วยครับเดินทางไปไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมช่างจีครับกราบสวัสดีครับไปแล้วนะครับนะขอให้ท่านโชคดีครับ
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.